ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่จ้า ซื้อวันนี้พรุ่งนี้เป็นเศรษฐีเลยนะจ๊ะ เอาเลขไหนดีจ๊ะพ่อหนุ่ม
เลขไหนรางวัลที่หนึ่งบ้างครับป้า
รางวัลที่หนึ่งทุกใบเลยพ่อหนุ่ม
งั้นผมเอาใบนี้ครับ
ได้ได้ได้
เอาใบเดียว
โอ้ยอยากรวยจังเลยเว้ยได้เงินมาแป๊บๆก็จะหมดอีกแล้ว
แหมก็แกเล่นช็อปซะขนาดนั้นจะไม่หมดได้ยังไงล่ะแกก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่ดูสิเผื่อจะมีดวงเป็นเศรษฐีกับเขาบ้าง เอ๊ะ นั่นมันยายลูกหมูนี่
ไหน
ดูนั่นดิ มีรถบีเอ็มมาจอดข้างยายลูกหมูด้วยอะ
สงสัยเขาจะมาแค่ถามทางละมั้ง แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมนะทอง
เห็น หูย นี่ลูกสาวแม่ค้าขายลอตเตอรี่พี่กายแลกรถหรูเลยเหรอเนี่ย
เห็นนิ่งๆหงิมๆที่ไหนได้ขนาดเสี่ยยังยอมเอารถมาถวายให้ถึงที่ ร้ายนักนะ
ไปว่าเราไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า สวัสดีจ้ะลูกหมู
ขอนั่งด้วยคนสิ เนื้อทองเมื่อเที่ยงแกกินข้าวเยอะปะ
เยอะนะทำไมหรอ
ดีแล้วจะได้มีแรงทำงานไม่ต้องไปเกาะใครเขาว่า
อุ๊ยวาแต่แกกินข้าวน้อยนะแกจะอิ่มหรอ
ก็ต้องอิ่มแหละเพราะคงไม่มีผู้ชายรวยๆพานั่งรถหรูๆไปกินอาหารแพงๆ
ดีแล้วล่ะเราอยู่ของเราแบบนี้แหละดีกว่าไปมารยาใส่ผู้ชายเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราใจง่ายร้อยมารยา
พวกเธอพูดถึงใครอยู่หรอ
เปล่า พวกฉันต้องพูดถึงใครด้วยเหรอพวกเราก็แค่พูดกันเล่นๆขำๆเองเนาะ
ใช่ใช่ หรือว่าเธอรู้จักผู้หญิงที่ทำแบบนั้นล่ะ
ฉันไม่รู้จักหรอก ฉันก็แค่ถามดูเฉยๆ
ดีแล้วล่ะเพราะผู้หญิงมารยาลอยเล่มเกวียนไม่มีใครเขาอยากคบด้วยหรอก
เออ ฉันต้องขอตัวก่อนนะ ฉันมีธุระน่ะ
เอ้า นี่ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ
เอาไงต่อดีอะแกยายลูกหมูมันหนีไปแล้วอะ
ก็รีบตามมันไปเร็วๆสิ เดี๋ยวมันก็คลาดสายตาหรอก
รอนานไหม
ไม่นาน อันนี้เงิน
ขอบคุณมากนะคะ
หุยเงินเป็นฟ่อนๆเลยอะแก
มันใช้มารยาหลอกผู้ชายกินจริงๆด้วยอ่ะ
ฉันไม่ปล่อยมันไปง่ายๆแน่ เรื่องนี้จะต้องถึงหูแม่มัน
นี่จ้ะแม่ ตอนนี้หนี้บ้านเราหมดแล้วนะจ๊ะแม่
ขอบใจมากลูก แม่ดีใจจริงๆเลย
ทีนี้แม่ก็พักได้แล้วนะ ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยแล้ว สุขภาพยิ่งไม่ค่อยดีอยู่
ไม่ได้หรอกลูกหมู เกิดเป็นคนน่ะ มันต้องขยันทำงาน ถ้าเราประมาทขึ้นมาชีวิตจะเดือดร้อนนะลูก
ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะแม่ หนี้ก็ใช้แล้ว แล้วอีกหน่อย หนูก็จะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะ
ฮะ จริงเหรอ เก่งมากลูกแม่ ได้เลื่อนตำแหน่ง สมแล้วที่ขยันทำงาน
ขยันทำงานหรือขยันทำอะไรกันแน่
เนื้อทอง ว่า พวกเธอพูดอะไรกันเนี่ย
ทำไม รับไม่ได้เหรอ พวกฉันต้องถามแกมากกว่า ว่าแกไปทำอะไร ถึงได้ตำแหน่งตัดหน้าพวกฉัน
นี่อะไรกัน เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องมาหาเรื่องกันเลยเหรอ
ป้าน่ะเงียบปากไปเถอะเลิกขายลอตเตอรี่แบบที่ลูกสาวบอกน่ะดีแล้ว เพราะถึงป้าไม่ขาย ลูกสาวป้าก็ช่วยขายอยู่แล้วนี่
ขายอะไร พูดให้มันดีๆหน่อยนะปากอะ
ขายอะไรนะเหรอ เอออ๋อ พวกเมียน้อย พวกเด็กเสี่ย มันก็ขาย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเธอพูดอะไร ว่าใครเป็นเด็กเสี่ย
โถทำมาเป็นสายซื่อนางเอกใสๆเขารู้กันทั้งโรงงานแล้วจ้าว่ากำพืชแกมันเป็นยังไง
หยุดกล่าวหาลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้นะ ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
ไม่ถอน จะทำไมล่ะ
นี่แหละนะที่เขาว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ <laughs> ที่แท้ก็เหม็นเน่ากันทั้งแม่ทั้งลูก
พวกเธออย่ามาลามปามถึงแม่ฉันนะ
อุ๊ย ไม่เล่นบทนางเอกใส่ซื่อแล้วเหรอ
นั่นสิเสแสร้งแกล้งทำมาซะตั้งนานคนเขาดูออกนะคะไม่ได้โง่เหมือนผู้ชายที่เธอไปเกาะกิน
จริงเหรอครับ ผมว่าคนที่โง่คือพวกคุณสองคนมากกว่า
นี่มันเสียงไอ้ลูกหมูนี่
พวกคุณทำอะไรแม่ผม
ฮะ แม่ เขาเป็นเสียงของเธอไม่ใช่หรอยายลูกหมู
เสียเสืออะไร นี่พี่ปีเตอร์ เขาเป็นพี่ชายแท้ๆของฉันเอง
ฮะ พี่ชาย
ใช่ ผมเป็นพี่ชายแท้ๆของลูกหมู และกำลังจะเป็นหุ้นส่วนของโรงงานที่พวกคุณทำอยู่ รวมถึงน้องสาวผมที่จะได้มาเป็นผู้ช่วยเร็วๆนี้ด้วย
คนส่วนโรงงานเฮ้ยเป็นไปได้ไงอะใครสนกันล่ะแกรีบขอโทษก่อนเร็ว ฉันขอโทษนะคะคุณปีเตอร์ ฉันขอโทษนะลูกหมูที่คิดว่าเธอเป็นเด็กเสี่ย พวกเราเข้าใจผิดอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะ
พวกเธอจำไว้นะ เวลาชีวิตมันมีขีดจำกัด เอาเวลาไปพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดี ดีกว่ามานั่งตัดสินชีวิตคนอื่นแบบนี้
จ้าจ้าพวกเรารู้แล้ว เพราะงั้นยกโทษให้พวกเราด้วยนะ
เธอนะเธอนะเธอนะ พวกเราขอโทษ พวกเราสำนึกผิดแล้วจริงๆ
ในฐานะหุ้นส่วนของโรงงาน ลูกและพี่ชาย ผมจะไม่มีวันปล่อยคนที่ทำร้ายพนักงานและครอบครัว เข้ามาทำงานเป็นอันขาด ผมขอไล่พวกคุณออก
ไล่ออก อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ พวกเราก็มีภาระเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ จะทำโทษลดเงินเดือน หรือว่าย้ายตำแหน่งพวกเราก็ได้นะคะ
แต่ขออย่างเดียวอย่าไล่พวกเราออกเลยค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราไม่มีที่ไปแล้วจริงๆเฮ้ย ไม่น่าทำแบบนี้เลยพวกเรา
หนูไปทำงานก่อนนะจ๊ะแม่
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิลูก เอานี่ไปด้วย
โห ทำไมแม่ห่อข้าวให้เยอะจัง หนูจะกินหมดไหมเนี่ยตั้งสามกล่อง
เอาไปเถอะ ช่วงนี้แม่ขายไม่ค่อยได้ ถ้าขายไม่หมดเดี๋ยวมันก็เสีย
แม่ไม่ลองเอาของวันนี้ เก็บไว้ขายพรุ่งนี้บ้างล่ะ แค่วันเดียวมันไม่เสียหรอก
แม่ไม่อยากเอาของเก่ามาอุ่นขายให้ลูกค้า
ถ้าอย่างนั้นแม่ลดต้นทุนลงก็ได้นะ ให้หมูน้อยๆ ให้ไก่น้อยๆ อะไรพวกเนี้ย
แม่ทำไม่ได้หรอก มันจะไม่ครบตามสูตรที่ตกทอดกันมาถึงแม่ แล้วอีกอย่างแม่ก็กลัวจะเสียลูกค้า แค่นี้ลูกค้าก็น้อยพออยู่แล้วลูกเอ้ย
จ้าแม่ ถ้าแม่สบายใจก็แล้วแต่แม่แล้วกัน งั้นหนูไปทำงานแล้วนะ
จ้า
สวัสดีจ้ะ
โชคดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โห ทำไมวันนี้ห่อข้าวมากินเยอะจังเลยล่ะครับ
อ๋อ พอดีแม่เปิดร้านข้าว แต่ขายไม่ค่อยได้ก็เลยห่อมาให้
แบบนี้ก็แย่เลยสิครับ พอเป็นอาหารขายไม่หมดก็ต้องเททิ้ง
ก็ต้องเป็นแบบนั้นละค่ะ จะเก็บไว้มันก็ไม่ได้คุณภาพ แล้วอีกอย่างแม่ฉันเคร่งเรื่องนี้มากเลยนะ
แม่ของคุณลูกหมูสุดยอดไปเลยครับ ใส่ใจลูกค้าดีแบบนี้ อีกไม่นานร้านของคุณแม่คุณลูกหมู จะต้องเป็นที่รู้จักแน่นอนครับ
ฉันก็หวังแบบนั้นเหมือนกัน แม่จะได้มีกำลังใจในการขายของ เออ แล้วเที่ยงนี้นายจะกินอะไร
อ๋อ ก็น่าจะกินมาม่าแหละครับ เพราะเงินเดือนยังไม่ออกเลยต้องประหยัดให้ถึงสิ้นเดือน
เอางี้ เอาข้าวแกงของฉันไปกล่องหนึ่งแบ่งๆกันกิน อืม
เออมันจะดีเหรอครับ แล้วคุณลูกหมูจะอิ่มเหรอ
เอาไปเถอะนาฉันกินไม่หมดหรอก
ของซื้อของขายมันจะดีเหรอครับ ผมเกรงใจ
เกรงใจอะไร เอาไปเถอะ
โอ๊ยที่มันขายไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะมันไม่อร่อยหรือเปล่า นี่นายน่ะ กินเข้าไประวังท้องเสียนะ
แม่ฉันทำสดใหม่ทุกวัน ไม่มีท้องเสียแน่นอน
ใครจะไปรู้ล่ะเห็นเอามาแจกรปภทีคนนู้นทีบังคับให้คนนู้นกินคนนี้กิน
ไม่ได้บังคับนะครับ คุณลูกหมูเขามีน้ำใจ
มีน้ำใจ น้ำใจดีเนาะ
เนื้อทอง ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ลูกหมูเขาอุตส่าห์มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนะ
ฉันไม่ได้ดูถูกสักหน่อย ก็แค่พูดความจริง ของฟรีมันจะดีสักแค่ไหนกันเชียวเป็นแค่พวกของเศษเหลือในร้านที่เอามาแบ่งให้ก็เท่านั้นแหละ
แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าที่แกพูดมันเป็นความจริง พูดแบบนี้ร้านแม่ลูกหมูเขาจะเสียหายเอานะ แกขอโทษลูกหมูเลย
โอ้ยไร้สาระเรื่องแค่นี้เองทำตัวเป็นเด็กไปได้ หงุดหงิดจริงๆเว้ย
ลูกหมู ฉันขอโทษแทนเนื้อทองด้วยนะ เขาชอบทำอะไรไม่คิดอยู่เรื่อย
ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันไม่คิดอะไรอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ต้องไปรับมัน
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยลูกหมู โดนว่าขนาดนี้แล้วยังไม่โกรธอีก ฉันละยอมใจเธอจริงๆ ไป เราไปเข้างานกันเถอะ ไป หู น่ากินจังเลยอ่ะลูกหมู
นั่นสิ กลิ่นหอมมากเลย
แล้วเนื้อทองไม่มานั่งกับเราเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่นั่ง ฉันจะไปกินข้าวข้างนอก
งั้นฉันขอนั่งกินตรงนี้กับพวกเขาแล้วกันนะ
เอ้า แล้วไหนบอกว่าจะไปกินข้าวข้างนอกด้วยกันไง
ก็ออเดอร์ของฉันรอนาน ลูกหมูเขาก็เลยแบ่งข้าวให้ฉัน ฉันกินนี่แหละ แกไปเถอะ
ถ้าแกอยากจะนั่งตรงนี้กับพวกมันก็เชิญ ฉันไปคนเดียวก็ได้
ปล่อยไปแบบนั้นเนื้อทองจะไม่โกรธเหรอ
ปล่อยไปแบบนั้นละดีแล้ว ถ้ายังไม่ยอมปรับตัว ฉันก็ไม่อยากยุ่งด้วยเหมือนกัน
งั้นพวกเรามากินข้าวกันนะครับ ท้องผมมันร้องหิวแล้วครับ
กินข้าวเถอะลูกหมู
อืม
นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ
ขอบคุณนะ
หืม
เป็นไงมั่ง พอใช้ได้ไหม
มันเกินคำว่าใช้ได้ไปไกลเลยครับ อร่อยสุดๆไปเลย
จริงเหรอ ดีใจนะที่นายชอบ ถ้าแม่ฉันรู้ แม่ฉันต้องดีใจมากแน่
มันขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นฉันขอลองชิมหน่อยนะ
ๆ อืม
หืม อร่อยมากเลยนะเนี่ย ฉันงงจัง ทำไมแม่เธอขายไม่ได้อ่ะ
อาจจะเป็นเพราะร้านอยู่ท้ายซอย แล้วกลางซอยร้านก็มาเปิดใหม่ ลูกค้าก็เลยไม่ค่อยเข้าน่ะ
น่าเสียดาย ถ้างั้น เดี๋ยวฉันจะชวนเพื่อนๆ ให้สั่งข้าวแกงร้านแม่เธอนะ ของอร่อยแบบนี้มันต้องบอกต่อ
ผมได้ครับ เอ่อ แต่ผมอาจจะขอติดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนผมค่อยเอามาจ่าย คือช่วงนี้ผมยังไม่ค่อยมีเงินนะครับ
ได้อยู่แล้ว เรื่องแค่นี้เอง มีเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาจ่ายนะ
ขอบคุณมากนะครับ
มามากินข้าวกันดีกว่า
ครับ
เอาไข่พะโล้ของฉันไหม
ขอบคุณมากนะครับ
อืมอ่ะฉันให้
อืมโห
เอาไปชิมด้วย
ดูน่ากินมากเลย ขอบคุณมากนะครับ เอ้ยแบ่งของผมไปด้วยก็ได้นะครับ
ขอบใจนะลูกหมู
กินเยอะๆนะ
เฮ้ยนุ๊กร้านนี้แหละที่คุณบอกอร่อยมากเลยนะ
บีมร้านนี้แหละ ดีจริง ฉันกินแล้ว
เชิญเลยจ้าข้าวแกงกำลังร้อนๆเลย
หนูเอาปลาดุกผัดพริกแล้วก็พะโล้ด้วยค่ะ
จ้า
เอาเหมือนเพื่อนเลยนะคะ
ได้จ้ะ
ผมเอาพะแนงนะครับ ปีเตอร์แกวอะไร
ผมเอาพะโล้ครับ
ได้จ้ะได้จ้ะรอแป๊บนะ
น่ากินอ่ะ
จริงฉันบอกแกแล้วอร่อยมากติดตัวใหญ่มาก
ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะแม่
แม่กำลังคิดกำไรขาดทุนอยู่เลยลูก ลูกรู้ไหมร้านเรามีลูกค้าเข้ามาซื้อเยอะขึ้นเริ่มมีรายได้เข้ามาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยขาดทุนแล้ว
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิลูกถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะมีเงินเก็บแล้วก็เอาไว้จุนเจือส่วนอื่นๆในบ้าน
หนูมีกำลังใจทำงานละงั้นหนูไปดีกว่า ไปดีจ้ะแม่
จ้าโชคดีลูก
จ้ะ
โห น่ากินเหมือนเดิมเลยนะลูกหมู
แน่นอนอยู่แล้วขอบใจนะ เนื้อทองมีอะไรหรือเปล่า
ก็กระเป๋าตังค์ฉันนะสิ หายไปไหนก็ไม่รู้ เมื่อกี้ฉันเดินมาแถวแถวนี้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกฉันช่วยหาอีกแรงนะ เจอไหมว่า
ไม่เจออะ
นายล่ะ
ไม่เจอเหมือนกันครับ
เฮ้ย แล้วมันหายไปไหนของมันเนี่ย ข้าวก็ยังไม่ได้กินด้วย แล้วฉันจะเอาตังค์ที่ไหนไปกินข้าวแล้วเนี่ย
เธอเอาข้าวของฉันไปกินก่อนไหม ส่วนเรื่องกระเป๋าตังค์คอยไปแจ้งหายกับโรงงานก็ได้น่าจะมีคนเก็บไว้ให้แล้ว อ่ะแม่ฉันทำมาเผื่อกล่องนึงพอดี
ขอบใจนะ
นั่งด้วยกันก่อนสิ
ก็ได้ หืม อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่เคยกินที่ไหนรสชาติดีขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
เธอคงจะหิวแล้วสิ
ไม่ใช่นะ มันอร่อยจริงๆ นี่แม่เธอทำเหรอ
ใช่แม่ฉันทำเอง
เอางี้ เดี๋ยวฉันช่วยบอกต่อร้านข้าวแกงแม่เธอ ให้คนในโรงงานได้รู้จัก แม่เธอจะได้มีรายได้มากขึ้น ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เธอให้ฉันกินข้าวมื้อนี้
อืมขอบใจมากนะเนื้อทอง
งั้นพวกเรารีบกินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวไปทำงานช่วงบ่ายไม่ทัน
อืม
เนื้อทองกินไข่พะโล้สิอร่อยนะ
ได้สิ
หรือจะลองกินพะแนงก็ได้นะ อร่อยเหมือนกัน
อืม
แม่ดีใจมากๆเลยนะที่หนูมีเพื่อนดีๆแบบนี้ ร้านเราขายดิบขายดีขึ้นเยอะเลยนะลูก
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะข้าวแกงของแม่อร่อยด้วยนะ แม่เลือกแต่ของดีให้ลูกค้า เพื่อนหนูชมกันใหญ่เลย
ก็เพราะว่าแม่ทำด้วยใจรักไม่ได้หวังผลกำไรทำอาหารเราต้องทำให้เหมือนกับเราทำให้คนในครอบครัวกินพอเราทำโดยที่ไม่หวังผลอะไรสิ่งดีๆมันก็จะกลับเข้ามาหาเราเอง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ